พรีเซนต์บักกล้วยก๋าก่อนเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าบักกล้วยก๋า บักกล้วยก๋าถ้าล้านนาตะวันออกเปิ้นจะฮ้องว่า หม่อมม่อน โอ้แม่นแม่นฮู้ อันนี้คือ เออ บะตืน ถ้าล้านนาตะวันออกเปิ้นจะฮ้องบะต้อง บะต้องเจ้า ถ้าข้ากินชานะคะ ตอนเรานึ่งข้าวเสร็จเนี่ย เราก็เอาน้ำข้าวนั่นนะเจ้า น้ำหม้อนึ่งนั่นนะ อ่า เอาไปใส่ใบชา เอาไปใส่ใบชานิดหน่อยแล้วเราก็น้ำตาลใส่ ป๊าดโธ่ มันเป็นรสชาติของ อ่า น้ำชาที่เปิ้นบรรจุขวดที่ชื่อดังน่ะ แม่นกำแล้วอะ เอาให้ละอ่อนน้อยกินก็ได้กันเนาะ แต่จะไปใส่ชานัก เอามอกไว้ให้พอดีก็เอาละ อันนี้คืออาหารตามฤดูกาล มีก็กิน บ่มีก็บ่กินเนี่ยน่ะ แล้วอันนั้นก็อะหยัง ซบลำไย <laughs> ซบลำไย ลำไยต้นเดียวเนาะ แม่ให้ไว้ เหม็นตึเหม็นตึงท่าน หน่วยเต้าละกุยละกุยดิ กินจนฮ้อนในไปหมดละ